วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังสนามกีฬาขี่ม้าถงหลู ซึ่งตั้งอยู่ในเขตถงหลู นครหางโจว มณฑลเจ้อเจียง โดยสนามแห่งนี้เป็นสนามแข่งขันขี่ม้าระดับนานาชาติแห่งแรกของนครหางโจวที่ผ่านการตรวจสอบและรับรองเป็นเขตปลอดโรคม้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้เป็นทั้งสนามฝึกซ้อมและสนามจัดการแข่งขันกีฬาขี่ม้าในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า นอกจากนี้ในพื้นที่เขตถงหลูยังมีการประดับตกแต่งเมืองด้วยการใช้ม้ามาเป็นสัญลักษณ์เพื่อสื่อให้เห็นว่าเมืองนี้ใช้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาขี่ม้า ในการนี้ทรงฝึกซ้อมขี่ม้าส่วนพระองค์ชื่อแซมบ้าคิงอายุ สิบเจ็ด ปีเพศผู้สายพันธุ์เดนิสวอร์มบลัดจากราชอาณาจักรเดนมาร์ก วันนี้ทรงฝึกซ้อมเป็นวันแรกเพื่อปรับสภาพม้าให้ง่ายต่อการควบคุมของผู้ขี่โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงลงแข่งขันประเภทศิลปะการบังคับม้าหรือเดรสซาร์ทั้งประเภททีมและประเภทบุคคล มีนักกีฬาประเภททีมอีกสามคนประกอบด้วยนายสุภสินคงพันธ์นางสาวปวริศาทองประดับและนางสาวฉันชนกคาร่าลิกแคร์ ซึ่งวันนี้แม้สภาพอากาศในเขตถงหลูจะมีฝนตก แต่ยังทรงฝึกซ้อมม้าด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ทรงใช้เวลาในการฝึกซ้อมประมาณ สี่สิบห้า นาที โดยก่อนหน้านี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปทรงฝึกซ้อมม้าที่คอกม้าชาร์ฟโฮปสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เพื่อทรงเตรียมความพร้อมโดยมีนายมัสเตอัตอเล็กซานเดอร์ราธชาวเยอรมันเป็นผู้ถวายการสอนตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า สำหรับการแข่งขันวันแรกจะเป็นการแข่งขันประเภททีมซึ่งจะใช้เทรสบีเซนต์จอร์จตามที่สหพันธ์ขี่ม้านานาชาติหรือ เอฟ อี ไอ กำหนดในการทำการแข่งขัน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน